เอาละเอาละ มันสิมาตายตอนบ่
แกไผ่เป็นยังคือบ่ตาย
มาไฟอยู่ไส
ฮะ
มาไฟอยู่เฮือนสร้าง เจ้าบ่ได้เอามา
มาไผ่ในหันคือบ่ขี่
จะมาเฮิงปานใด
อ้าวโอ้
เอา
นักล่านี่สิได้
<laughs> จะ
ขีบเบิ่งอันสูกไผ่
นะ
ขีบเบิ่งไผ่
ไปตัวไหนนี่บ่
เออ
เอ้า ข้อยคือบ่เห็นว่ะ
โอ้เอาไผ่ไว้ให้เพิ่นว่า เอาผ้ากันเปิด
ข้อยบ่ฮู้ข้อยคิดว่าบ่ทันได้เอามา ถ่ายเฮ้ย คำแซงเพิ่นมา
บ่ต้องเถียงนะถ้าอยู่คนถ้าอยู่ได้อยู่สิเป็นหยังไง
ประหยัดไฟเด้ โอ้ทานอันนี้สัตว์อีดีว่ะ
อุ่นเขาบ่
ปุ่นเขาอันนี้เอา สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาอยู่กับ NongLat สายกิน มาได้สายจ้ะ
ตำบักแตงที่เขาเฮา
<laughs> ตำบักแตงอยู่
ใกล้เบิดแล้วบ่
เด้ย่างอยู่ไหน
อืม กินหยังก็กินนะ
คือสิได้ย่าง
เผาป่าเด้
อันที่ตุกที่ยากปานนี้กินหยังก็กิน
ตบมีซะ
แก้วก็ให้เด้
เออต้องมีเอาซะให้มันกินของง่ายๆแล้วนะ
กินต้มมี่กับมื้ออื่นก็สิ
บักเปาะรับแล้วบ่
9 โมงจังสิลง
<laughs> รับแล้ว
มันบ่มีแห้งว่ะ
อ๋อ ใจใจเฮ้ยใจใจ
ได้แล้วใจ
มื้อนี้ก็สิ
ใจ
เผาแล้วเผาจากนี้ไปอุบลนะ
อ่า <laughs> มื้อสิได้ดำนะ
บายดีเด้อพี่น้อง มานอนหน้านำกันเด้อมื้อนี้ บรรยากาศดีดีเสียงเขียว
บ่ทันปูบอนให้อยู่เฮ้ย
เออบ่ยากดอกเฮ็ดไปโลดนอนยามใดก็ได้ โอ้ไอ้แสงไอ้จักอันนั้นนะ น้ำมันขี้ฝุ่นนะน้ำถ่ายนะ
เสียดายเนาะ
น้ำมันขี้ฝุ่นล้างนะ ล้างก่อน
ข้าเมื่อตื่นตากะกินน้ำเย็นเนาะเฮ้ย
ล้างก่อน
เดี๋ยวเราจังล่าง มาต้องจังล่าง
มันสิเหี้ยลง
ปิดจานเลยเฮ้ย
ในบ้านเขาว่า เบาสุกเบาสุกเขาประกาศ
บ่สุกเป็นหยัง
อืม
ว่าเฮ็ดคดีไว้อยู่พุ่นเขาตามหา
เฮ็ดคดีหยังอีก
ฮะ ข่มขืนคนเฒ่า
อะไร จะว่าจังซั่น
แล้วว่าย้ายเฒ่าในยางน้ำทางว่าสุกมากว่า จอดรถ
อ่ะเฮ้ย เป็นตรากล่องแค่นี้
เขาจะเอาเครื่องเอาของลงไปเซ็น
เออข้อยสิเอาลง สบายดีพ่อแม่พี่น้องเป็นทางการเนาะมื้อนี้เฮาสิมาปูบอนจัดที่นอนให้บ่าวสุกเนาะ ไป เพราะอะไรน้ำยาน้ำหมอกมันลงก็สิได้นอนเป็นวันอีก
เจ๊รถอยู่ใช่เลย
เออไปเลยเดี๋ยวลองอันนั้น เอาตัวนี้ไปก่อน
เย็นเว้ย
โอ้ยแม่
เย็น
โอ้ย หวานเนาะ
มุ้งอันเดียว
อันนี้ ใช่แหละ
โอ้ในท้ายรถบ่
จะเอาเพื่อถ่ายรถบ่ อันนี้ก็เขาไปตก
เจ้าก็นอนคนละมุ้งอีกเนาะ
บ่นอนนำกันอีก อ้าย แม่ตอดคอ
ฮะ
อ๋อ
แตนตอด
แตนตอด
แตนหรือเผิ้ง
เผิ้งบ่ ตัวลายๆ เหลืองๆ หน่อยๆ
เผิ้ง
โอ้ พี่น้องมาดิ โอ้ เดี๋ยวนี้ เห็น
เออ คันเผิ้งมันก็ไล่ มันก็ฆ่าเลย
เออ ปวดแต่ว่า ป้าด มันแดงขึ้นเลย นี่นะ ข้อยหยิบมันลงมานี่นะ อะไรเฮ้ย
อะไรตอด ตอด ตอด ตอดนานยัง ผึ้งตอด
แล้วอะไรตอด
เปลี่ยน
จะเฮ็ดหยังปะ
อ้าว จับไป
โอ้ จับ โยนน้ำไม่ค่อยอาบบ่ เออ อ่ะ
อ่ะ ไป สั่นนี่เด้อ โอ้ย เจ็บแขนเลยบัดนี้ ดำนาบ่ได้แล้วมื้ออื่นนี่ สั่นแน่เฮ้ย นี่แหละมันอยู่แถวนี่แหละ อยู่ในหม่องเนี่ย โอ้ เจ็บ สั่นแน่เด้อ เจ็บแล้วพี่น้อง NongLat ซื้อเพิ่นเบิ่งมื้ออื่นนี่นะ ซื้อกินน้ำหวานเบิ่ง สั่นๆ สั่นคักแล้วบ่ แบบนี้ละ เอาไปส่ง เดี๋ยวเขาสิใส่ศพ น้องเอ้ย ตอดตอด แตนตอด เผิ้งตอด
จอยจะปู
เดี๋ยวสีขาวสีหนาว โอ้ย เจ็บจัง โอ๊ย ตำ
เอายีนมาแหม่แสง
เอามาใส่แล้วนี่ ตำเองอีก เพิ่นเขียน
ใหญ่กว่ามันจะสิบ่ขีด
เจ็บ อิหยัง
ขอไปพอ
มันลำไย
เกือบบ่ทัน มาเคาะ
ป๊าด
บ่กินหรอกครับ
ขี้เหี้ยเลย
ก้อยแจ่วเด้อ
ถึกใจ
กินกระยานะ
กินสองคนเนาะ
เท่าใด
แล่นกับปาน แล่นกับปานนางลง
เนาะ บอกแล้วแบบว่ามันมีโรคแล่นเลย ซากเลยเนาะ
บ่ดีแล้วเป็นกก อันนั้นในแคบหัวเลย
บ่ต้องมันนี่บาดเดียวเฮา
เท่าใดเด้อเบิดนะ
แคบหัวเอา
15,000
สองถุง ป๊าด 15,000
ถุงละ 10,000
ก็ซื้อเนาะ แม่นบ่
ไปต่อเขาอยู่เนาะ
ซื้อน้ำเด็ก อยู่หน้าโพด
เออมีเด็กอะ
เสียแซงยังไปต่อเขาอยู่
โพดยังเก็บมาขาย
มักเคาะพี่น้อง มักลำใหญ่อย่าคือว่าซื้อมานี่เฮ้ย โอเคเดี๋ยวอันสีขาวสีหนามก็
เดี๋ยวโต
บ้อง
จิกให้ด้วยนั่นเป็นไรสุก
มา
นอกจากมีหยังหลายมีแต่ปิ้งปลากับปิ้งไก่แล้วก็ตำบักหุ่ง
พี่น้องว่าจะว่าบ่าวซุกสิเขาบ่เป็นอีกแล้วเนาะ
เป็นกูยาง แล้วมันรุดออกจากหัวได้วะ
เป็นเบิดเนาะยกเว้นอย่างเดียวเฮ็ดบ่เป็น
อ่ะมันเหนียว โอ้ย ว่าแล้วว่าเขาเฮ็ดบ่เป็น
ฟาดงามอีดีไว้สุก
จะข่อยได้เฮ็ดนี่
สุก
ฮะ
ถ่ายรูปงามอีดีเลยค่ะ
เออเนาะ
ฟาดเตือนแจ้งมื้อนี้พี่น้องวันศีลวันพระ
กินเพ่ง แห่งกรีดทางแบบว่าย่างไปย่างมา แต่ก็ได้เปลี่ยนเสื้อทรงเสื้อผ้านี่
ตู้เสื้อเขาแจ้
ตอนนี้เป็นปู
ตกเข้าไปในนึงแล้วก็
อีก
แล้วเขาปูเนาะ
เดี๋ยวปูเลย
ตอนนี้ก็สีผ้ากันเตรียมมานอนก่อนพี่น้องมันน่าจะเพียน
สอง
ให้หนุ่มๆเพิ่นเมียนเอาเองเด้อเฮ้ย
ก็เลยศพมา
จะสิใส่เป็นบ่ล่ะ
ใจยังมาเต็มอยู่
ใครได้เฮ็ดโต๊ะหน่อย
เอา
แล้วก็บ่เฮ็ดจักเทื่อ บ่ได้วางเครื่องวางของ
ปูจังได้เอา
ใส่ก่อน
โอ้
<laughs> มันศพมันเด้
โอ้ไปสักมัน
เตรียมมันนอนให้แขกเนาะ
เออปูเขาเฮากันมาไปเบิ่ง
อันนี้
พอนี่ นี่แม่นี่แม่
แขกเมียนเองอันนี้ของเจ้านี่สุก
ไป
<coughs> นี่อะ
เนื้อปูบ่ อันนี้ผ้าห่มบ่
จากไหม
แล้วก็ปูกันเราไปปูก็เอาไว้กัน
อ๋ออยากปูเนี่ยมันนอน
<laughs> เออเจอกระปูทับก็ได้
เธออาจเป็น แค่ใครบางคน นอนหน้าซ้ำนอนบาดนะ นอนไฮโซมากเลย
อยากแบบอยากได้แบบสาดอันนั้นก็ม้อนใหม่บ่
เออ
ม้อนเฟื่อง
อันนั้นร้านจังครับ
<coughs> เฮ็ดได้ไดอันนั้นเฮ้ยไปเบิ่งเบิ่งโคสิใส่ค่ะ เอาเจ้าต้องจับสนทางในก่อน
มันคือรุดเนี่ยนี่อ้าว
ใส่ถูกบ่ล่ะ
ถูกแล้ว ใช่ไหม
ดึงแข็งๆ
มันต้องดึงเคียงเนาะ ใช่มันบ่พอดีอ่ะ
เอามันคือสั่นกว่ากันเฮ้ย
แม่นเขาบอก ฮะ
<laughs> มันคือสั่นกว่ากัน
ต้องปูบ่ต้องตีมันหรอกส่ำนี้แหละ
อืม ง่ายอยู่นะเป็นเลย
มันไปแล้วก็บาตายก่อนเนาะ
เอา <laughs> ที่อยู่ที่นอน โอ้ยส่ำอยู่อันโรงแรมเนาะ
อืม
เสื้อผ้าห่ม
ฝนก็บ่ตกเนาะ
โอ้ยใจเย็นๆดาวบ่มีพอดวง
มันจั่งสิบ่ร้อน ได้แล้วแต่ว่าอันนั้น เตือนมาอยู่
ส่ำเพิ่นสิกิ้งบัดนี้
เปิดหน้าไปก็ได้
เอาขอในบ่
ก็ได้
อย่างไรเลยเอาเสือเป็นปูมันเลยบ่
เออพูดบ่ได้กันนะ
เออปูข้างในมันนี่ก็ได้เสียเสีย
เนาะ
จังสิบ่อันน่ะ
ให้มัน
จังสิบ่เปลืองพื้นที่ไปเด้อนั่นปู เออ
เอาเขาตัวนี้ก็ได้
เอาของมาอีกกันอันน้อยหนึ่งก็พอ
เออเอาไว้นอกนี่ก็ได้
เปิดหน้าเข้าไป
บัดยามเช้าก็กูเอา
เนาะ
เออโอเค ก็ดีละโอเค ได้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  เดี๋ยว
หมุงเด่นละบัดนี้ บ่นอนเฮานี่กา
มุ เด้
จนมันเป็นป่องอยู่นี่ เสียเลยป่องมัน
เป็นไง
มันเป็นหูนี่ จักมันไปถืออิหยัง <coughs> ยุงมันเข้า
ให้
มุงกลางวิทย์อยู่บ่สองอันนี้วิทย์บ่
บ่วิด มันต้องคนละหลัง
คนละหลังบ่
ตัวไหนก็ ตัวนี้ก็ สำคัญบ่
เออส่ำกัน เพราะมันเป็นหม้องอิหยัง เพราะว่าอั่นเขาให้มาเป็นโรงหมอเขาให้มาหั้นนะ
โอ้มุงคนเดียว
อืม
ทางนี้คือเอา
มันสิวิดหัวบ่เลย
ที่ข้างนี้เอา
ก็ว่าได้
โอ้ยได้มันก็สิบ่วิดคือเอา
นี่ไปเอาเงินไว้บัตรมา300เนาะเอาโอนให้นี้
บ่วิดบ่วิดก็มาทางนี้
บ่วิดเอาสองอันซะ
เอาสองหลังซะ
มันสิ
กันนี่ก็แก่
เขิน
ย้านเป็นไข้เป็นไอ
เขินน่ะมันยุ่งสิแดด
ไข้ยุงระบาด
ไปยุ่งระบาด
ไข้ยุงมันบ่แพ้
อยู่สาละวันคุปีได้คนตายญ้อนไข้ยุงนี่นะ
เออผมบ่ไปปัวเนาะ
คันไข้ยุงละพัน หนักอยู่
ใช่ป่ะ
เพราะว่าเจ้าเคยเป็น
อันนี้ไข้ยุงระบาดมันบ่แพง
<laughs> มุกว่านี่นะ
มันแกงมันบ่มีอันนี้
ไอ้ละวานนึงเนาะ
ไข้ยุงระบาด
เอานี่
เสื้อเฮาคือจั่งบักหลายนี่ เสื้ออีหยัง
มีแต่ละเส้น
แมงอีหยังอันนี้น่ะ
กลับ
กลับไปไสอะ
กลับเมือนอนบ้าน
ถามดีๆ ได้ได๋ นี่เสื้อนี่
ก็
<laughs> เออ เดี๋ยวก็อันนี้เหี่ยลง หั่นเสื้อพี่บักหลาย
ฮ้อนแล้วถ้าฝนบ่ตก
ฮ้อน อย่ามัน
เออ นั่งเล่นก่อน
อาบน้ำแล้วก็สิแล่นขึ้นมานอน อุ้ย เจ๋งอ่ะ เนาะ นอน นอนนะเนาะ
เอาบ่เห็น
สิได้บ่มีไฟเนาะ มีไฟคักโลดเนาะ
ตัวนี้ที่บ่ได้ซัก
ไฟเปิดพัดลม
เนาะ
ไฟสากโทรศัพท์
เออ 10 ปีข้างหน้าสิบ่ได้บ่
ป๊าดโธ่ บักสุกมันอยู่บ่ฮอดพุ้นดอก
บ่เอาตัวนี้สกางอันเดียวมันใหญ่
จะสุกจะคำแสง
ใหญ่จะบอก
เออ บ่ได้สำคัญ
เออ ตัวนี้ใหญ่กว่าว่ะ
คำแสงเป็นบักไข่รังตายเลย
เออ โซกตัวนี้ใหญ่
บ่สำคัญหรอก
สำคัญ
เอาแม่นคือบ่มีเอาตัวนี้
โ
อ้ มื้อนี้ลงห้าคลิป ป๊า
ด พอดีด้วยเฮ้ย
สอง สี่ ห้า
สิบ่ได้เป็นร้อยสองร้อย
คลิปละพัน
โอ้ ผู้หนึ่งก็อุกอั่งนำคลิป ผู้หนึ่งก็อกหักบัดนี้ เอ้า นอนนำกันซะเด้อ หมู่เจ้าเด้อ
เจาะก็ได้มัน
อีหยัง โอ้ เสียงอัน ถืกอยู่บ่ล่ะ โอ้ย มุ้งกะ จะว่ามีแต่ขอดแท้มุ้งก็ได้
ขอดคือยามัน
เอ้า
ไม่ใช่สวนมันนี่บ่
นี่ เออ หั่นแหละ ตัดเอาในนี่ก็ได้นี่ เออ นี่
แสงเปิดพัดลม
เออ นี่เอาใต้ตีนจะมัดก็ได้ เออ นอนข้างนี้เย็นอยู่ ได้บ่ล่ะ อ่ะ ดี ไข่แต่กว่าเอาหมกออกมานำเนาะ ก็คิดว่าจะเอามาเลย มาจิกจิกเอาก็ห้ย
เออนั่นโพด มันสิถือฟองเนี่ยมันสิเขา
ดึงออกมาโลดอันนะฮะผ้าฮะ ดึงผ้าเอามาก็ได้ เอาเครื่องว่างเด้ยก็ได้ ดึงเสื้อหันออกมาอีก
ไป
มันมีปอง
ออกมาออกมา
เอา ว่าให้บ่นอนซะ
บ่นะ บ้าบ่ไผสิไปนอน
เฮ็ดหยังซะ
ให้มันนั่งเว้ากัน
<laughs> บ่ได้เฮ็ดกันโดน
บ้าบ่นอนกลางคืนไผนอนกลางคืนเด้นเขานอนว่าซั่น
นอนแต่เว้น
เขานอนกลางเว้น
ยามเวียกยามงานน่ะนอน
ให้นอนเลย โอเคพี่น้องนี่ก็บอนเฮาก็บ่ทันได้เมียนเนาะขี้ฝุ่น เต็มอยู่ เดี๋ยวสิเข้าไปเมียนบอนก็สิประมาณนี้พี่น้อง
แขกมายามหน้า
ก็คือแก่เสร็จละ
บ่แม่นแขกมายามบ้านแขกมายามหน้า นี่อยู่นอกพี่ลมไว้ว่อย
เย็น ถ้าน่าเข้าไปในเต็นท์ก็บ่เย็นอีกเด้อ คันบ่ท่าจนสิแจ้ง
จะนายฝนมันก็ตก
ฝนตกผัดหนาวอีก
นี่
เบิ่งฝน เขาคือไต่โคมเลยเนาะ
เป็นหยังกบหยังเขียด
บ่
โอเคพี่น้อง
ก็สิได้อำลาพาจากเด้อพี่น้อง
สิพากัน พักผ่อนเนาะ มื้อเช้าลุย
มื้อนี้กะแก้มมานอนให้เพิ่นเนาะ ซักใหม่ตบใหม่ แต้นตอดซ้ำแต้นสรุปแต้นหรือเผิ้งตอดวะ
เพิ่ง
เผิ้ง คือฮู้ว่าเผิ้ง
หือ
คือซาโปดนี่แหละ แต่ก็ยังเคืองๆอยู่
เพิ่ง
คันข่อยเกามันนี่แฮงจะสิปวดแล้วเนาะ โอเคพี่น้องเฮาก็สิได้อำลาพาจากไว้เพียงส่ำนี้เลยเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องป้าลุงอาวอาเนาะ ท่านผู้ชมท่านผู้เบิ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮาแน่ที่สำคัญอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้แน่เด้อ พบกันคลิปหน้า EP หน้าบ๊ายบายโอ้ย สิแฝกบ่ เบิ่งสิแฝกค่ะ ดี อยู่แบบที่ใด <laughs> แต่อย่าเลยเมื่อกี้ <laughs> บ๊ายบายเด้อพี่น้อง